ก็วันนี้นะครับมี Porsche Cayman เก้าแปดหนึ่ง มา service หมื่นโลก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองเครื่องครับ แล้วก็จะมี brake cleaner ไว้ล้างคราบน้ำมันครับ เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คทั่วไป สามสิบแปด รายการ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ service Porsche Cayman เก้าแปดหนึ่ง ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะ service กับผมก็ติดต่อทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ